ขอความสุขความเจริญความเบิกบานในใจจงมีกับท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็นำบรรยากาศหน้าองค์พระใหญ่หลวงพ่อ พระพุทธศรีวิชัย องค์ใหญ่เมืองไทรบุรี ณ วัดพระราชธรรมาจารย์หรือวัดกาไหลบ้านกาไหลตำบลเยเนรีอำเภอเซะรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย มาฝากท่านทั้งหลาย ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสบดีที่ 30 เดือน มีนาคมพุทธศักราช 2566 โอ้ยวันนี้ หมอกลงหนาแน่นเลย เมื่อคืนฝนตกลงมาเกือบทั้งคืนนะ เกือบทั้งคืนเกือบทั้งคืน นี่ฝากท่านทั้งหลายเนาะ หมอกลงหมอกลง วันนี้ 30 มีนาคม พรุ่งนี้ 31 วันสิ้นเดือนนะ เดือนมีนาก็จะขึ้นเมษา พอเมษาก็จะเป็นช่วง วันปีใหม่ไทยๆคือวันสงกรานต์ ภาคใต้โดยเฉพาะพี่น้องชาวสยาม นะในประเทศมาเลเซียก็เรียกว่าวันว่างวันว่างคือวางภาระต่างๆ เพื่อที่จะมา ประกอบพิธีทำบุญอุทิศบูรพาจารย์ ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็นำบรรยากาศฝากท่านไว้เพียงเท่านี้นะ ในกุศลผลบุญใดๆความดีใดๆที่เกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขและความเจริญสุขกายสุขใจมีโชคมีชัย หายโรคหายภัยมีเงินทองใช้ไม่ขาดกระเป๋าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ